สบายดีพี่น้องมือนีเฮาพาทีมงานมาค่เขาป่าสบายดีสบายดีน้องบัวพี่น้องโอ้โอ้ตกนี่แม่มือนีมือขึ้นนี่น้ำึ้นแห้งนะขึ้นพี่ได้หนามพี่น้องเฮาสิ่ขามไปฟังพูดพูดสิ่ขามไปได้หรือบอ่อนี่เลิกแป๊นี่ได้ป้าที่โบ้ยนสิปิ้วไปเลยพยากได้ไปแห้งในน้ำ ชี้ามได้อยู่บอนนี่นะนนเลือกแห้งพร้อมแล้วนี่ยาเห็ดทีนยันลงเลยมืยอน,น,นี่พาทีมงานมาหาหน่อไม้พี่น้อง สบายดีเพราะว่า nice. พี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยเด้อพี่น้องที่ต่างประเทศสู่ขู่สู่คนสู่มองสู่บอนยินดีตอนทับกขอสู่ซองเป้าใจซาโอกำลังเอานมไม้ไลายพรเบิ่งจับมึงขึ้นมึงน้ำไม้ยังอ้าตะปูตะปุ่ยอยู่บิ่งนั่น่ะน้ำไม้พ่างพี่น้องพินน้ำไม้เออเดี๋ยวเ้าสิ่ักไว้อยู่นี่เดี๋ยวขามาเจ็ดพ่ออุดมสมบูรณ์ีลีเนาะ คันเขาลงนี่น้ำนี่เพียงเอิร์กกได้ยัเขาปิวเหาปลาแกงเกิดไปข่ามก้อนขยีข้ามเออเอาเกิบไปก้อนน่าถือชคู่ดเกิดหรแกงไปก่อนเนาะขามบ่ขามเนาะเวาใส่คู่น้าเกิดไปเยดเออเดยเไปบ่ไปเไเเกิด เกือบอ้าวเกือบลาพนักเอ็นางซื้อใช่กระต้านะแพ้ใจไปก่อนไปแล้วพี่น้องไปใจไปแล้วได้โทรศัพท์ี่เจ้าระวังเด้อเขาไปดีโทรศัพท์ไอเจ้รถเท่าไว้ดีเลยไอเจรถนะหิบหอยก็ะคักเด้อโทรศัพท์มันถือไว้ดีๆใส่หิบหิบไปสายเลยบอเขาซิลุมได้เขาไปดีโทรศัพท์นะตกน้ำมันบ่ตกน้ำมันบ่ได้ตายได้ ชิลมไดีพี่น้องโทรศัพท์นเสื้อคอยนี่จะบแพ้ไรมาเ่อพี่น้องไปทกระบมแหงไโทรศัพท์นาก็กอนโบได้หรอหมดแล้วโทรศัพท์นบลอ ไยหูแล้วบอรอดคี่เจ้านะไลายให้ได้เม,าาม,ากกมื่อกีอ้ว่เาเขาไล่หน้ำเลยเมื่อกี้ใครตะขามก่อนเจ็บเลยโทรศัพท์นะบอลอดเด้อโอ้เจ้าะนะโทรศัพทนะ์ะนะ่ะบอลอดบอลอดเชียคนนี มันก็คอยตั้งก้องไเราคยจีปเอามมันอยจไปเอาไมึงเดียวจไปเอายูท่านก้อนคอยบวกคอยคอยเชื่อพยาเอามาพได้โทัพร์นได้ได้่มได้เทาสิล่มเด้บ <laughs> ่ <st> uh ่านด้กอันน่ะ่าตเทา เติงยางก้อนงเจ้าน่ะเชื่อองนี้ปลอดเลยอ๋อมาจัดงานนี่มั้ยไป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 โอ๊จัดงานนี่มัไปบปได้ยังจะหัดโอ๊ยี่ฮหลายโอ้ยน้ำด่ลโปชันันบปรได้ไปบปรได้หมดจับยไปดูวยนี่นี่ได้อยู่เลย

เ็ดนั่นเองีเจะพวกกระสานนั่นที่ตายเจียมนี่ยืนไว้นี่โอ้ามอ่ะหามได้ยืดตะหามเลยว่าเขาทียืนที่อมันยืนที่อ่ะโบได้ ว้าวเตายว่นี้มันบนแห้งแห่งตะบนเดียวอามันนํำไหลบนน้ำแห้งที่คือนโทรศัพท์ดึงงาดึงดัขึ้นกระตัวดึงน่าทีอันนี้ในต่ะอยางกันปะมันมีอะไรโอ้คือพ่อคาไปใหญ่ลมไหมาโทรศัพท์เลนย แต่แต่ไปทางโน้นก็โดนอ่างานก่อนจ่ะลทำคนเีวตปฟิวขึ้นแ่เสเขาโทรศัพท์ก็ไม้าก่าฟิวเลยเนี่ยมาทำมือเยอะๆยืดต่อครับเออดยเลยขึ้นมือขึ้นพู่ยืโสรางมาขันไปก่อนไหมเอาต่อเลย่อต่อมือ

ปลาตัวปาเีผมยแล้วปกอนไปก่นป่อนไ่อไกอน่อนก่นไปก่อนไปกอนไไปอนน่นไ um ้อนไอไปก่อนไปก่อปก่อน่ไ่ไ่น่ออออน่นออออน่นกนอนอ่น่อ่น่ก่ไน่่น่อ่น่่นอ ลายสเลยอไปขามได้น้ำห่วยห่วยเนาต้องเข้าใจว่าห่วยนี่ห่วยนี่ยมันเป็นห่วยน้อยนำมันไหลแห้งมันคือน้ำเสต้ะการทปะจับต่อต่อกันเปี่ยวบ่อนี่แห้งสุดเลยบ่อนี่ไหนบ่อนี่อันนี้มันแคบมันแห้งขนาดเลย จจุดดวเห็นบ่ยืนต่อกันแล้วได้นี่ยไม่ต้องคอยไล่ด้วยจะมามาหาโน้ตไม้โคเปียกันเลยใหญ่มันโอ๊ยโคโป้มันจะเป็นเนี่ยแนวมันแนวอยู่น้าเั้ยไปพี่น้องเดี๋ยวไปหาหน่อไม้ต่อปะบ้านนี้เบิ่งการขามหัวไปจนไถขนาดเลยทีมงานเฮาแต่ละคน ใส่เกือบพอดีสายูใช่ละกอเบองปกินนี่แค่หวยนี่กิมยานไดังไปใสเกือบพอยีชาูใส่ละอาเท่านด้ยจะโตนาเป็นอะไรบัวตื่นเต้นบ่ป้าตื่นเต้นสภาพแต่ละคนเีมดกน

เที่ยวเบรงร้อนประจุไฟหิวเ่ามาแตเศ้ามาแตเศ้าร้อยปูไหมโอ้แล้วนำเพียงที่ปเพีงได้หรอวะกว่าอ้โบเป็นยังรอมันบรมีระบบไฟอย่างเริ่อลอยน้ำก่เข้าน้ำทำปาก วุ้ยแก่ย่าไปน้ำหาเลยแลงไปเจ็บอยู่แมองก้อนหินพอได้แล้วไม่ใช่น้ำกินปไปกินขาปะมาเด้อบัวเด้อ่าเด้่า กินข่าวแลวชิลุยหาน้องม่ต่อพี่น้องบมาแม่แม่จ้ากินกันบังจินนกันจะดอยละิข้กินอรกินข้าวเาจะไปถ่ายคลิปกินข้านอกบ้านถ่แล้วนะปหาถตง็น้เดี๋ยวคนจีนแง่จะเอาคิปยแแหงาเด้อ เราเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ้ยี่น้องที่เขาน้องกันจำมันก่อนนะยังไม่จับจำก่จับลงแนอกจำบ้านแล้วเลอเอากินน้ำกันเด้อกินข้าวน้ำกระเด้อขาน้าไม้ให้ได้หลายๆคัพกับปูให้ได้กระปูหลายๆน้ำลงอีกเด้อน้ำลงอีกข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องทั้งกล้องบอใจทั้งกล้องโซลอยทางก้องถุงช้อนน้ำกันเด้อพี่น้องกินข้าวแบบนี้กระแทบนะพี่น้องแบบแบบกินข้าวนอกบ้านอ้าวไม่ก็เขาคือปูจะบอกว่าเขาหลักบเปา นหแล้ว่รถนเกอเลนมำกินอยู่บ่อกินบ่กินเลยตนี้สีแห่งปะเสืนีคือีกตวย้องเจ้านี่ยกินยังแล้วก็เมื่อยบ่ น่เอายคมาก้นอนก็ือนี้เป็นไข่บ่ยมากแต่งานชกเจ็ไข่จริงจริงคยว่าสบายมันีแหละระหว่างบางคบ้าอากเขายังเป็นไข่ด้วเพื่อนยังเป็นไข่มาแบบนี้ก็เช่าธรรมดาด้า ๋ยวเหื่นอย่อนห่อนจนแห่มเหอนเออเียงแบบน่อะขอบป่ากิกรรมที่าวกรปุกแดงกนข้าวเ่กเอ้สามโมงลูกิข้าวีสามนะพีอง ตอนกินเอบอยาเดีเหนบอตอนกินออบอยาอร่อยกินมตะบนเหรอจินเก่ามากนอน่นต้องกินต้องกินมีต้งมีกินอะไรรู้อร่อยหมเพิ่นต้งกันต้กันอันนั้นมันอั่อรอยโ่กอบีตอนอหารตอนตอนสามโมงอรอยสามโมงเยไม่ได้ดังเลยเสี่ยงไม่ได้ดังได้เลยเหเชิงานประตูตัดบิลนอร่อยขึนนียรรมาไหม ไปแหมนตดอกักผู้ว่าอกล้อมนะคขายะมงดเปนตู่ิใช่หมขายเล็กค่ะก็อมาคืองะจับกุมขายเบขายเอามาบอกเขค่ะรกตัวละให้ทในนจะมานั่นดุกระบายเองดี เราเห็นแล้วก็บวกทาบวกระาครั้งหน้าเราคลอไรที่ดินก่อนไม่ช่างไม่ช่างไม่รัก็มารับมันแล้วเดินบวบอ่างอ่ไรเ้ยโอ้ยอยมวนมวนมวนเนี่ยอะตา ลมจะไกระโปงน้งกระโปงยาอุ่นอยู่ข้างหลังลมมาได้นรงยาอุ่นบ้านกม่รู้น่กานิด้าี่ารไม่รู้รองสางกค่อจะามุ่นมดโยปะในนั้นติงนัวคือบริกามชรดันะเขาคืออไมันก็ไม่ลงมากเลยมันลงแต่ง้าบบงจาหมุนเฮ็ดนี่ะมนเลยมันชนมาเดิมมมรงำ้ำเดือกับต้ไเบา ลกต้นนะ่ย่ําีดินเลอ้าพี่น้องเดี๋ยวเขาไปลุยป่าเนาะเดี๋ยวทีแยทิพย์พี่น้องฝนตตมาหนี่กับเราอว่าักอย่างนึงนะเสียหมดักอย่างหนึ่งแวค่ักอยู่เลยแบาใบหม่าให้ผด้วยน้ืนขานนก็เหนียคำคำคำได้อยู่ต่บ่าคำยากแห้ง้ักตแห้งๆนใบบี ตีนเขาลอยมันมันมันตำเอิ้เขามันคำเอิ้เขาเลยเขาลอยบานี้เขาเือเพือนียังดัยังถ้ามีเชือกนะเขามัดเชือกใส่คูแล้วก็ลย้าบมไปเาอมีก่มันบ่มีใส่เสือกอยู่หมีมี่ยังว่มีเสือกาไหมเาา่เขาหเมเ่้ได้งวกันุบามได้คือกันขามทั้งบนหัวหก บ่อเขาจับงามันแบบว่าสถานการณ์ไม่มีเคยเคยไปแต่ตอนยังน้อยยัยพี่เอายังไม่ไปโดยตอนยังน้อยขามบ่ได้เด็กน้อยขามบ่ได้มีแต่พ่อแม่มาเอาตอนเอายังน้อยแต่เก่ายัยเดีล้วบุยญาตอนยังน้อยนี่เอาล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปหากินต่อ ບາດນີ້ <Vale. S 2> <laughs>